ตำรวจเร่งสืบสวนขยายผลเหตุบุกยิงนายกเทศมนตรีรือเสาะจังหวัดนราธิวาสในโรงงานเสียชีวิตนะคะ โดยมุ่งประเด็นใน4เรื่องค่ะ ทั้งเรื่องของการเมืองท้องถิ่น ความขัดแย้งทางธุรกิจ เรื่องส่วนตัว และเหตุความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ค่ะ โรงงานแฮนด์อินแฮนด์วิสาหกิจชุมชนผลิตเสื้อผ้ากีฬาในตำบลรือเสาะอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุที่คนร้ายบุกยิงนายวิเชษฐ์หรือว่านายกอาร์มไทยทองนุ่มนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลรือเสาะเสียชีวิตบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเงียบเหงาเนื่องจากว่าโรงงานหยุดกิจการชั่วคราวเนื่องจากพนักงานส่วนใหญ่เดินทางไปช่วยเหลืองานประกอบพิธีศพมีเพียงพนักงานบางคนค่ะที่เดินทางมาจัดเก็บดูแลความเรียบร้อยของโรงงานเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดกิจการตามปกติในเร็ววันนี้ ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจเปิดเผยว่าได้ตั้งประเด็นปมเหตุการณ์เสียชีวิตไว้4เรื่องคือเรื่องการเมืองธุรกิจความขัดแย้งส่วนตัวและความมั่นคงโดยยังไม่ตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งทิ้งโดยเร่งขยายผลในเรื่องของการเมืองซึ่งในเรื่องของตำแหน่งนายกเทศมนตรีที่จะครบวาระในอีกไม่นานนี้ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าถ้านายวิเชษฐ์ลงเลือกตั้งอีกสมัยคู่แข่งจะเอาชนะยากจนอาจกลายเป็นปมเหตุที่เกิดขึ้นรวมทั้งในการเลือกตั้งนายกอบจ.นราธิวาสที่จะหมดวาระอีกไม่นานนี้เช่นกัน นายวิเชษฐ์ก็เป็นหัวคะแนนหรือว่าฐานเสียงสำคัญที่อาจจะนำไปสู่ปมสังหารด้วยหรือไม่ ส่วนประเด็นที่นายวิเชษฐ์เป็นที่ปรึกษาของห้างหุ้นส่วนจำกัดแฮนด์อินแฮนด์จะมีมูลเหตุนำไปสู่การสังหารหรือไม่โดยเฉพาะผู้ที่ชี้เป้าให้กับกลุ่มผู้ก่อเหตุบุกเข้าไปสังหารโดยที่ไม่ได้มีการทำร้ายคนอื่นในห้องประชุมซึ่งจุดนี้ก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงเพื่อขยายผลไปยังผู้ก่อเหตุค่ะ นอกจากนี้ในส่วนที่อาจจะเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับความมั่นคงเจ้าหน้าที่ก็ให้น้ำหนักน้อยนะคะเนื่องจากว่าหากเกิดจากปัญหาความมั่นคงกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยก็น่าจะลงมือก่อเหตุมานานซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องรอผลการตรวจสอบปลอกกระสุนปืนอาวุธปืนว่าเคยถูกไปใช้ก่อเหตุในที่ใดบ้าง และที่สำคัญผู้ก่อเหตุอาจเป็นแนวร่วมผู้ก่อความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้พนักงานสอบสวนจึงเร่งสอบสวนขยายผลเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุโดยเร็วค่ะ